มีดนตรีสดให้ฟังเป็นไง ถามว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมที่อยู่แต่ละเดือนมีไหม
มีมีค่าบ้านวิกละหกสิบ
อืม
ตกเดือนหนึ่งก็ร้อยยี่สิบดอล
ร้อยยี่สิบดอล
ครับผมต่อคนต่อคนครับ
ต่อคนเนาะ รวมทุกอย่างเนาะ
รวมทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟ
อืม ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
ห้องครัวก็จะเป็นห้องครัวรวม
สองเตา
เนาะ สองเตา
สองไมโครเวฟสองตู้เย็นสองตู้ฟิต
เฮ้ อืม
แบ่งกันครับผม
ครับรถมีลานจอดรถให้ด้านหลังบ้านพัก
นับ
บอสซื้อให้หมดเลยเนี่ยบอสซื้อให้คนละคัน
คนละคัน
เออบอสซื้อให้
สุดยอดพี่นายเติมน้ำมันให้ด้วยไหมพี่นาย
น้ำมันเติมเองอยู่
ครับตามกฎหมายเลย
บอสซื้อให้หมด
วันหยุดนะครับคนจะเยอะหน่อยมาดูการแข่งขันเซปักตะกร้อกันสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกทีหนึ่งกับช่องพ่อเอวาพาไปดูนะครับเราจะไปเที่ยวบ้านน้อง
สวัสดีครับ
น้องชายครับทำงานอยู่ Big Marble พอดีได้มีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายบ้านพักที่อยู่อาศัยของบริษัทที่เขาทำเป็นระบบสวนที่เป็นระบบบริษัทนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาให้อยู่พักกันอยู่ยังไงบ้านพักเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับกำลังเดินทางไปรถใหม่มันไม่ได้ตรวจสภาพหรอกไม่ว่า
แต่วันนี้มันปีสองพันเจ็ดแล้วเนี่ย
เออรถใหม่ไม่ได้ตรวจสภาพถ้ามีรถสองคันอ่ะประกันก็จะถูกลงดิเขาจะคิดว่าเราหนึ่งคนอ่ะไม่สามารถขับรถพร้อมกันได้ทีละสองคันก็คือไม่สามารถขับรถพร้อมกันได้สองคันเนี่ย
อ๋อถึงว่าเราทำประกันชื่อ
คนเดียว
คนเดียวสองคันแต่ว่าประกันมันก็ถูก
อ่า อืมประกันก็จะถูกลงไม่เหมือนไม่เหมือนเราทำคันเดียวคนเดียวไง
คือมันก็ขับคันนี้ตลอด
อ่าเขาจะคิดคำนวณว่าคุณไม่สามารถขับรถทีเดียวพร้อมกันได้สองคันมันก็จะถูกพอถ้าเราไปซื้อประกันเพิ่มปุ๊บบวกเพิ่มอีกคันหนึ่งเขาก็จะให้เราจ่ายมาเป็นก้อนเราขับสามเดือนสี่เดือนพอเราไปยกเลิกเขาจะคิดค่าส่วนต่างว่าเราใช้ไปกี่เดือน
ใช่ใช่
แล้วเขาก็จะคืนเงินส่วนนั้นคืนกลับมาให้เราก็ถูกลงอ่ะ
อันนี้ผมอันนี้ผมก็ไม่ได้จ่ายเป็นเดือนหรอกผมจ่ายเป็นเป็นงวด
เป็นงวด
เขาให้สามงวด
อืม
ในปีหนึ่งจ่ายไม่ไม่ปีหรอกประมาณอยู่ประมาณหกเดือน
อืม
ครั้งแรกจ่ายไปหกร้อยแต่ครั้งที่สองก็ห้าร้อยเว้นเว้นมาประมาณสองเดือน
อ่า
จ่ายอีกห้าร้อยเว้นนี่ไปสองเดือนก็จ่ายอีกห้าร้อย
เออ
ห้าร้อยกว่าบาท
มาถูก
ตกปีหนึ่งก็พันเจ็ด
อืม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนะครับ
นู่นยาวไปนู่นเลย
เออ ตอนนี้มาเดินทางมาถึงแล้วครับ
นี่ นี่ก็มีแข่งตะกร้อ
เตะตะกร้อกันเล่นๆวันหยุดครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านพักนะครับ ที่บริษัท Big Marble นะครับ จัดให้พนักงานได้ พักอยู่อาศัยนะครับ จะมีทั้งหมดสี่หลังนะให้ดู มี หลังแรกครับ หลังที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ทั้งหมดสี่หลังนะครับ จะมี พนักงานเขาทั้งหมดก็จะมีประมาณสักสองร้อยเกือบสามร้อยคนนะครับ ก็จะแบ่งแยกกันอยู่กระจายกันอยู่นะครับ แต่อันนี้จะพามาดูในส่วนของ น้องชายที่มาพักอยู่อาศัยนะครับ มาเที่ยวมาเยี่ยมในวันหยุดนะครับ เยี่ยมหา นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างข้างบนกันนะครับ ว่าบ้านพักเขาน่าอยู่แค่ไหนนะครับ แล้วก็จะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับ การอยู่ว่ามีการมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ในการ พักอยู่ใน บ้านพักของบริษัทที่จัดหาให้นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่กับน้องชายผม
ครับผม
นี่ครับ ได้มาพักอยู่บ้านนี่แหละ มาดูบ้านเลยนะครับ มาถามว่า เนี่ยค่าใช้จ่ายของการเข้ามาอยู่เนี่ย ไม่ใช่ไอ เรามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมที่อยู่แต่ละเดือนมีไหม
มีมีค่าบ้านวิกละหกสิบตกเดือนหนึ่งก็ร้อยยี่สิบดอล
อืม ร้อยยี่สิบดอล
ครับผมต่อคนต่อคนครับ
ต่อคนเนาะ รวมทุกอย่างเนาะ
รวมทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟ
อืม ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
อ่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างข้างบนครับ ว่าจะเป็นลักษณะยังไงแตกต่างกับบ้านที่ผมอยู่ไหมนะครับ เอาขึ้นข้างบนกัน
สองหลังหลังละสิบสองคนเฮ้ย
อ่า <laughs>
หลังหนึ่งมีสอง
อันนี้จะเป็นลักษณะบ้านแฝดนะครับ จะมีสองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ฝั่งหลังหนึ่งเนี่ยจะอยู่ได้สิบสองคน มีทั้งหมดหกห้องนะครับ มีสองชั้น ชั้นบนกับชั้นล่างนะครับอาจจะพาเข้าไปดูข้างใน อ่ะ บรรยากาศหน้าบ้านก็สวยนะครับ ติดกับ พื้นที่แคมปิ้งพอดี นะครับ มาดูในบ้านเลย
นางยี
อือหือน้องสาว ค่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ็บท้อง อืม มาแล้ว
ห้องนั่งเล่น
เป็นห้องนั่งเล่นนะครับกว้าง
ห้องครัว
ถือว่ากว้าง ห้องครัวก็จะเป็นห้องครัวรวม
สองเตา
เนาะ สองเตา
สองไมโครเวฟสองตู้เย็นสองตู้ฟิต
เฮ้ อืม
แบ่งกันครับผม
ครับ
มีมหาเด่นครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ อือวันหยุดเรานะ
วันหยุดครับวันหยุด
พรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่ง
เอาไปทำงานพี่เด่นไปทำงานพรุ่งนี้
ไม่เอา งาน
นะ
เอาไม่เชื่อถามพี่โบดู
อืม
ซ้ำซ้ำซ้ำ
หรือสวนเสร็จยังนะ
ยังเพิ่งเริ่มพรุ่งนี้
เริ่มพรุ่งนี้ ไปเราจะมาดู อันนี้คือในส่วนของ ห้องครัว
ว่า
นะครับ ก็จะเป็นโล่งๆ บวกรวมกับ
ไม่ไม่เข้า
<laughs> รวมกับห้องเหมือนกับห้องนั่งเล่นนะครับเขาก็จะมีแบ่งแยกใช่ไหม
มีห้องน้ำด้านบน
มีห้องน้ำห้องน้ำ
ก็ห้องนอน
ห้องนอนอีกสอง ไปเรา
นี่
ลงไปดูห้องข้างล่างจะเป็นลักษณะบ้าน สองชั้น
ชั้นใต้ดินครับ
ชั้นใต้ดิน เนาะ
ชั้นไม่ครึ่งนึง
ชั้นครึ่งครึ่งชั้น
อยู่ใต้ดินครึ่ง
ครึ่งชั้น
ก็ข้างล่างมีห้องนอนสี่ห้อง
ห้อง นี่เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องอาบ
เออห้องน้ำห้อง
เหมือนกันข้างบนข้างล่าง
เหมือนกันเลย เออห้องข้างล่างข้างล่างก็เป็น
ห้องนั่งเล่นเหมือนกัน
ห้องนั่งเล่นอีกห้องนึง
ห้องซักล้าง
มีห้องซักล้างด้วย ถือว่ากว้าง
ห้องเก็บของใต้บันไดห้องนอน
เออ ก็จะมีประมาณนี้ถือว่ากว้างเนาะ
ประมาณนี้ กว้างครับกว้างห้องนอนก็อยู่ประมาณ ทุก กี่เมตรล่ะจำไม่ได้
นะ
ก็ประมาณ ก็อยู่สองคนได้สบายไม่เล็กไม่ใหญ่ไป <laughs> แต่ไม่ได้เก็บห้องนะครับวันนี้
ไม่พร้อม
ไม่พอไม่พอไม่พอ
ฉุกเฉิน
มีแอปเปิลดองครับ
โอ้โห เออแอปเปิลดอง
แอปเปิลดองครับเราเอาไว้กินตอนทำงาน
แก้ง่วง
เหนื่อยๆแก้ง่วงครับ
นี่ครับ จะมีเตาเตาไฟฟ้า
ฝาเตาอบ
อ่าเตาอบมีซิงค์ล้างจานปกติ
ตาม ครับ
อ่า ก็มีประมาณนี้ ก็จะมีบริษัทเขาจะมีอะไรตู้เย็นตู้แช่ให้
ตู้แช่ตู้ฟิต
อ่า
ก็แบ่งกันใช้ครับ
แบ่งกันใช้
อ่าสี่ อันนี้กี่คนนะ ตู้ละสี่คน มันจะมีตู้เล็กอยู่กับตู้ตู้ตู้เย็นด้วย
อืม
ตู้ละสี่
ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมข้างล่างกัน
ไปดูตะกร้อครับ
ไป
สนุกแน่
นี่บรรยากาศ หน้าบ้านนะครับมาให้ดู บ้าน จะสร้างติดเรียงกันเลยสี่หลัง เออคนเยอะ
วันเยอะครับวันนี้
โอ้ยข้างหลังนี่ก็เป็นลานจอดรถใช่ไหม
ใช่ครับ
ลานจอดรถมี ลานจอดรถให้ด้านหลังบ้านพัก
บอสซื้อให้หมดเลยเนี่ยบอสซื้อให้คนละคัน
คนละคัน
เออบอสซื้อให้ คนละคัน
สุดยอดพี่นายเติมน้ำมันให้ด้วยไหมพี่นาย
น้ำมันเติมเองอยู่
ครับตามกฎหมายเลย
บอสซื้อให้หมด
<laughs>
มาครับทีมงาน
วัดใจทุกวิกไงวัดใจทุกวิก
ดีครับ
มาดู ตะกร้อ วันยุทธ
พี่ชันพี่ชัน
สวัสดีครับพี่ชาน
สุดยอดเลยครับวันนี้
ดึกไหมเราอ่ะ
ก็ ตีสองครับ
ตีสองอืมทำงานดึกเนาะหรือเฮา
ไปทำงานด้วยโอ้
พี่ชัน
ไอ้พวกเรียนศิลปกรรมมามันเป็นนี่
แย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ย ฮะ เออ อ๋อ นี่นะครับบรรยากาศหลังเลิกงานก็จะมีการ มา เตะ ตะกร้อกันมีแข่งฟุตบอลกันนะครับ อบอุ่นครับอยู่ที่นี่ ประธานต้นเราครับประธานต้น มาเยี่ยมบ้านประธานต้น คนเยอะแล้วครับหลังเลิกงาน เออวันหยุด ไม่ใช่วันไหน วันหยุดนะครับคนจะเยอะหน่อยมาดูการแข่งขันเซปักตะกร้อกัน
อะไรครับ ไม่ใช่พันสอง
มีดนตรีสดให้ฟังเป็นไง
อยู่กับฉัน
อาจารย์อำนวยนะครับสุดยอดเลยครับ
ไม่เคยยอมใคร
บรรยากาศ ระหว่าง ทางเดินของ สองบ้านนะครับ มาได้ครับโอ้ยหนูอร่อยนิ้วมือนี่ลูก
ต้องตั้งไอ้
พ่อเดฟจะกลับแล้วลูกโอ้น้ำลาย น้ำลายหยดแล้ว อันนี้ก็คือบรรยากาศ วันหยุดนะครับที่เรามาร่วมสนุกได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็คือมาเล่นเซปักตะกร้อนะครับแล้วก็พาเยี่ยมชมบ้านพักของบริษัท Big Marble นะครับเป็นฟาร์มใหญ่อีกฟาร์มหนึ่งในเมืองที่ผมอยู่นะครับเมือง Medicine Hat ครับของอัลเบอร์ตานะครับ ก็ได้พาชม ลักษณะบ้านแล้วก็ การอยู่อาศัยนะครับ ว่าเป็นยังไง ว่าดีแค่ไหนนะครับบ้านพักสำหรับพนักงานที่ทางบริษัทเขาจัดให้นะครับแล้วก็ จ่ายค่าเช่าบ้านนะครับเหมือนค่าดูแลบำรุงรักษาบ้านนะครับในราคาที่ถูกนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับช่องพ่อเอวาพาไปดูนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับว่าจะพาไปดูอะไรไปทำอะไรนะครับกับช่องเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ